สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนชมพูฟรุตตี้เปิดภาพสุดท้ายอ๊อดคีรีบูนช่วงเวลาที่คิดถึงล่าสุดชมพูฟรุตตี้หรือสุทธิพงษ์วัฒนจังนักร้องดังในยุค แปดสิบ ทั้งยังเป็นเพื่อนสนิทของอ๊อดคีรีบูนได้เผยภาพสุดท้ายที่ถ่ายกับเพื่อนสนิทพร้อมกับเขียนบรรยายความรู้สึกว่าอ๊อดเล่าเรื่องอาการป่วยให้ฟังครั้งแรกเราสี่คนไปร้องเพลงที่เชียงรายเสร็จงานตีหนึ่งกลับมานอนพักในบ้านหลังเดียวกันที่มีสามห้องนอนพวกเรานั่งคุยกันที่โต๊ะอาหารอย่างสนุกสนานตื่นเต้นสุดๆที่อ๊อดเล่าถึงช่วงที่ป่วยหนักและดีใจมากๆที่อ๊อดบอกว่ารักษาจนหายดีแล้วคุยกันจนถึงตีสามกว่าๆอิ่มใจแล้วแยกย้ายกันไปนอนวันรุ่งขึ้นคือวันในรูปชวนกันนั่งรถตู้มาเที่ยวที่ถ้ำขุนน้ำนางนอนเพราะข่าวสิบสามหมูป่าดังมากๆพวกเราก็อยากเห็นว่าสถานที่จริงเป็นยังไงความทรงจำนั้นมีค่ามากในเวลานี้เพราะออกจากพวกเราไปแล้วที่พอจะช่วยประคับประคองความรู้สึกได้ก็คือการไปขุดหาภาพความทรงจำที่มีเสียงหัวเราะและรอยยิ้มร่วมกันมาทำเป็นยาพอกรอยแผลของการลาจากอย่างน้อยพอจะกลบเกลื่อนริ้วรอยไปได้บ้างก็ยังดีเวลาเหลือน้อยลงเรื่อยๆใช้ให้คุ้มกับที่ยังมีอยู่นะครับไม่มีใครรู้หรอกว่าเราจะหมดเวลากับคนที่เรารักหรือเขาจะหมดเวลาไปจากเราเมื่อไหร่ แฮชแท็ก อ๊อดคีรีบูนเพื่อนรักในความทรงจำซึ่งแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์ร่วมระลึกถึงนักร้องดังที่จากไปเป็นจำนวนมากขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ